ไม่ไหวก็เลยไม่อยากได้ตัวใหญ่
อ๋อ
เออเลยใหญ่ว่าเอาตัวพันธุ์ไทยเราดีกว่าเล็กๆก็ช่าง
ไม่เป็นไร
จะให้แต่มัน ให้แต่มันอากาศดีมันไม่ไข้ไม่เจ็บเอ้ย
อ้วน อ๋อ
ยายก็พอใจแล้ว ถ้ามันเป็นไข้ก็ยายก็นอนไม่หลับอาทิตย์
ขนาดนั้นเลยเนี่ย
จ้า
คือถ้าวัวเป็นไข้นี่เจ้าของนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับต้องไปหาหมอหาหมอมาฉีดถ้าถ้าหาหมอมาฉีดแล้วมันไม่หยุดก็ กินข้าวก็ไม่อร่อยแล้ว
โอ้ แบบนั้นเลยนะครับ
แบบนั้นแหละ
แล้วคุณยายได้เอาวัวออกข้างนอกบ้างไหมนี่
ไม่เคยเอาออกเลยกี่เดือนมาแล้วตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนห้า
นี่นะ
จ้า
ขังคอกอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ
ไม่อะ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
อืม
จ้ะ
ล่าสุดที่เขามาซื้อนี่เขาซื้อตัวละเท่าไหร่ครับคุณยาย
เขาซื้อตัวละเท่าไหร่ตัวละ สามพันสองพัน
วัวขนาดไหนสองพันคุณยายชี้ให้ดูได้ไหม
ก็แม่แม่แม่เท่านี้นะนี่แม่เท่านี้นะนี่นี่นี่แม่นี่นี่ลูกมันขายแม่มันไปนี่ลูก
ตัวขนาดนี้เขาซื้อเท่าไหร่นะ
เขาซื้อ สามพันถ้าลูกด้วยก็ค่อยให้อีกสองพันก็เป็นห้าพันแม่ลูก
อืม กี่ปีเลี้ยงกี่ปีได้ขนาดนี้
ไม่รู้เรื่องกี่ปีหลายปีแล้วนี่สามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีได้สามพันบาท
จ้า
ปีละหนึ่งพัน
จ้า
อืมน่าสงสารจริงๆเลยเนาะ
น่าสงสารแหละ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะจะยุงเอาจะจุดไฟให้งัวนี่ไล่ยุงไล่ แมงวัน
จุดไฟไล่ยุง ไล่แมลงวัน
ใช่มันกัด
ครับผม วันนี้เรามาหาคนดังนะครับ
นี่คนดังไฟ
คนดังไฟ <laughs> กำลังดังไฟไล่วัว
คนดังไฟกำลังดังไฟเห็นไหม
เอ้ยไล่
ไล่ไล่ยุง
ไล่ยุงให้วัว
ไล่ยุงให้โอ้เห็นไหม
ครับผม คุณยายใช้อะไรจุดครับนี่
เออ ฮะ
ใช้อะไรบ้างครับนี่
แค่อะไรใช้ ฟืนกับเฟืองแหละฟางฟาง
ฟืนกับฟาง
ฟืนกับฟาง
ครับผม
ออกเบิ้งที่จะให้ก็มี โอเคอ่าอีกแล้ว เฮ้ยอยู่ไรอยู่ นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อคุณยายจะจุดตรงนี้ให้อีกที่หนึ่ง
เออจะสองที่พอ
ครับผม
นี่จะเอาไว้ให้มันกิน
มีความสุขไหมครับคุณยาย
มีความสุขก็อยู่กับกู
มีความสุข
มีความสุขค่ะเหนื่อยยายเหนื่อยแล้วยายแก่แล้ว
เหนื่อย คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
หกสิบเจ็ดแล้วหกสิบแปด
หกสิบเจ็ด หกสิบแปด อ่ะผมให้อีกสามปีแล้วกัน เลี้ยงวัวนะ
จ้าจ้าจ้า
อย่าเกินนั้นนะ
ได้ ทำไมให้น้อยได้สามปี
เกินนั้นน่าจะลำบากหลังเริ่มงอแล้วเนี่ย
เริ่มงอแล้วล่ะเริ่มโอเค เดินไม่ไหวแล้ว
เริ่มเดินไม่ไหวแล้ว
จ้า
แต่ว่าก็ยังมีความสุขยิ้มได้ตลอด
เออยิ้มได้ตลอดแหละอยู่กับมัว
อืม
นี่จะจุดตรงนี้อีก
การที่เราจุดไฟไล่แบบนี้ช่วยได้ไหมครับคุณยาย
เออก็ช่วยมาให้มันมันชนกันมัน ถ้ามันไม่จุดให้ก็มันชนกันมันไล่ชนกันในคอก
ทำไมมันไล่ชนกันน่ะ
เอาเขา ยุงกัดแมงวันกัดมา
อ๋อ มันก็หงุดหงิดใช่ไหม
ใช่ยายก็ไม่รู้แหละแต่ยายก็ทำไปแหละ
อืม ครับผม แต่พอยายทำแบบนี้แล้วมันก็ไม่ได้ชนกันในคอกเนาะ
จ้า
มันก็ไม่หงุดหงิดเนาะ
จ้า
ครับผม
อยู่ตรงไฟแหละพ่อยายดึงจุดนี่ฮะ
อ๋อ ผู้ชมครับ ดูสิครับ มันไปอยู่ตรงควันไฟเลยเนาะ
เออ
นี่แหละสาเหตุที่คุณยายเขาจุดไฟนะผู้ชมครับ อืม
เนี่ยเอาฟืนเอามาจุดให้มัน
ครับผม
อย่างนี้แหละ
วิถีบ้านๆเลย ผมซื้อรองเท้าบูทมาฝากคุณยายคู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาฝากคุณยาย
ไม่รู้ว่ายายจะใส่ได้หรือเปล่านะ
ไม่รู้แหละใส่ได้ไหม
ได้ไม่ได้ก็ต้องเอาไว้ก่อนแหละเนาะ
จ้า
<laughs> ต้องใส่ใบไม้ใส่อะไรไหมครับคุณยาย
ใส่แหละถ้ามีก็ใส่แหละใบไม้ก็ใส่
ใส่ใบอะไรครับคุณยาย
ไม่รู้ใบอะไรใบ อะไรยายก็ไม่รู้เออใบยูคาตาย
ใบยูคาตาย
จ้า
อ๋อ แสดงว่าใบยูคาตายนี่ช่วย ช่วยทำให้มีกลิ่นอะไรได้ไหม
จ้า ใช่ใช่ ให้ยายหรือเปล่า
อ๋อ มาแล้วครับผู้ชมควันมาแล้ว
<laughs> อืม มันจะติดแห่ยายหรือเปล่าไอ้นี่มันเปียก
ยายจุดทั้งคืนเลยไหมนี่หรือว่าไง
ไม่ทั้งคืนหรอกพอมืดก็มันหยุดแล้ว
อ๋อ แสดงว่าตั้งจากที่ สักสามสี่ทุ่มไปมันก็ ไม่มียุงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
มีแค่ช่วงเริ่มต้นเนาะ
จ้ะ
ครับผม
แค่เริ่มต้นเลยจะติดหรือเปล่าพอคิ้ว
อืม ครับผม ติดแล้วครับคุณยาย ติดแล้วครับ อยู่กับวัวทั้งวัน
หยุดทั้งวัน
วัวของคุณยายให้กินอะไรบ้างครับนี่
ให้กินยากระเฟืองเลยมัน
หญ้ากับเฟือง
จ้า
คุณยายใช้ชีวิตอยู่กับวัวทั้งวันเลยนะ
เออเอายายเอาให้มันกินเอาให้กินน้ำให้กินหญ้ายายเฝ้าอยู่
ค่ะ ครับผม ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะผู้ชมครับ
<laughs>
อันนี้วัวพื้นบ้านหมดเลยเหรอครับคุณยาย
จ้า
ได้เสียเงินผสมพันธุ์สักครั้งไหมนี่
ผสมผสมแล้วผสมแม่เดียว นี่นี่ผสมแม่ผสมแม่นี่กับแม่เอาสองแม่ให้แล้วไหนไหนแม่ไหนเออนู่นนู่นใหญ่ๆตัวนู่น
อ๋อ ครับผม การที่เราผสมเทียมนี่ ได้วัวใหญ่ขึ้นไหม หรือว่า
ก็ก็มันใหญ่ขึ้นขึ้นหน่อยแหละ มันใหญ่กว่าตัวเล็กเลย
อ๋อ ใหญ่ ใหญ่กว่าพ่อพันธุ์ตามทุ่งนาใช่ไหม
<laughs> ใช่
ก็แสดงว่าการผสมเทียมนี่ทำให้ ได้วัวตัวใหญ่ๆอยู่เนาะคุณยาย
จ้า
ครับผม อ๋อ ไฟเริ่มติดแล้วนะผู้ชมครับ
ตอนนั้นมันฟันดีแล้ว
ตอนนี้ไฟติดแล้วนะผู้ชมครับ คุณยายจะเอาอันเปียก
เอาตัวเปียกไปใส่เอาไว้ให้มันฟันนานๆ
อ๋อ
อย่าให้มัน
ให้มันเผาไหม้ช้าๆเนาะ
จ้า
ครับผม อืม แบบนี้เลย
ใจ
แต่ถ้ามีพวกใบยูคาลิปตัสก็จะใส่ลงไปด้วย
เออถ้ามีก็ใส่มันพันดี
ใบยูคาลิปตัสเนี่ย
จ้า
ครับผม คุณยายครับ
<laughs> จ้า
ทำไมคุณยายถึงเลี้ยงวัวพื้นบ้านนะครับ
ก็ยายว่ามันเลี้ยงง่าย
ง่ายในที่นี้คือง่ายยังไงครับคุณยาย
ยายยายว่ามันง่ายกินยาไม่อิ่มก็มันไม่เหมือน งัวใหญ่งัวใหญ่มันไม่อิ่มก็มันจะมันผอมแล้วมันมีแต่กระดูก <laughs> เออยายไม่ชอบ
อ๋อ ครับผม แต่ถ้าวัวพื้นบ้านนี่
มันจอยก็มันในมันเล็กๆอืมจอยแหละ <laughs> มันจอย
มันก็ไม่ผอมเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นวัวตัวใหญ่ๆนี่ก็ผอมขี้เหร่เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับผม
ไม่ไหวก็เลยไม่อยากได้ตัวใหญ่
อ๋อ
เออเลยใหญ่ว่าเอาตัว พันธุ์ไทยเราดีกว่าเล็กๆก็ช่าง
ไม่เป็นไร
จะให้แต่มัน ให้แต่มันอากาศดีมันไม่ไข้ไม่เจ็บเออ
อ้วน อ๋อ
ยายก็พอใจแล้ว
<chuckles>
ถ้ามันเป็นไข้ก็ยายก็นอนไม่หลับอาทิตย์
ขนาดนั้นเลยเนี่ย
จ้า
คือถ้าวัวเป็นไข้นี่เจ้าของนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับต้องไปหาหมอหาหมอมาฉีดถ้าถ้าหาหมอมาฉีดแล้วมันไม่หยุดก็ กินข้าวก็ไม่อร่อยแล้ว
โอ้
<laughs>
แบบนั้นเลยนะครับ
แบบนั้นแหละ
แล้วคุณยายได้เอาวัวออกข้างนอกบ้างไหมนี่
ไม่เคยเอาออกเลยกี่เดือนมาแล้วตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนห้า
นี่นะ
จ้า
ขังคอกอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ
จ้า
แล้วมันไม่เป็นโรคขาอ่อนแรงบ้างบ่
ไม่รู้มันก็อยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ
เออ ยายก็ไม่รู้แหละ
ครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
จ้า
มันก็ยังสุขภาพดีอยู่เนาะ
จ้า
ครับผม แต่ว่าไม่มีหัวอาหารไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไม่เคยซื้อหัวอาหารถ้าซื้อก็จะซื้อเกลือได้ให้กินนี่ไม่ได้กินหนึ่งเดือนแล้ว
ทำไมต้องให้กินเกลือแร่ครับคุณยาย
ว่าให้มันกินน้ำเยอะๆหน่อยจะได้แข็งแรง
อ๋อ
มันไม่ได้กินยาอิ่ม <laughs> ใครกินน้ำ
อ๋อ ให้กินน้ำแทน
<laughs> ค่ะ
หญ้าไม่อิ่มไม่เป็นไร
จ้า
กินน้ำให้เยอะไว้ก่อน
จ้า
อ๋อ พอกินน้ำเยอะเดี๋ยวก็สมบูรณ์เอง <laughs>
<laughs>
แล้วไอ้ตัวเล็กทำไมถึงได้เอาออกข้างนอกครับคุณยาย
มันไม่อยู่แล้วไอ้คอกมันเปียกมันไม่อยากอยู่ มันก็พากันกลอดออกมาอยู่ข้างนอก
อ๋อ
<laughs> มันไม่อยากอยู่ไอ้ข้างในถ้ามันเปียกคอกมันไม่แห้ง
ครับผม
ถ้าคอกแห้งก็มันอยู่แหละ
ก็แสดงว่าคอกเปียกๆนี่ไม่ดีกับวัว
จ้า ถ้าคอกไอ้แห้งท้องมันดีมันแห้งมันนอนสบายเนี่ย
อ๋อ คุณยายครับ
ฮะ
คอกวัวเปียกๆ วัวได้นอนไหม ถ้ามันเปียกเนี่ย
นอนมันก็นอนเหมือนกัน
แต่ก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
จ้ะมันไม่ดีเท่าคอกแห้งหรอก <laughs> คอกแห้งเขามันนอนสบาย
อ๋อ ครับผม ถ้าคอกแฉะก็จะนอนลำบากหน่อย
จ้ะ
ครับผม
ไก่แม่ลูกสองสองตัว ได้ ไม่ถึงหมื่น
แม่ลูกสองตัว
จ้า
แม่ลูกรวมเป็นสองนะ ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นแล้วยายไม่ขายเลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูราคาก่อนเราจะขึ้นไหม
อ๋อ
<laughs> อย่างนั้นถ้ามันมีราคายายขายแล้วขายหมดแล้วนี่
มันถูกมาก
มันถูกมากแล้วรอดูเขาว่านายกใหม่จะขึ้นราคาแล้วไม่เห็นขึ้นอะไร
ยังเหมือนเดิมนะ โอ้
<laughs> ยายยายว่าไหนเคยเป็นนายกว่าจะให้วัวควายขึ้นราคาชาว อาเจนะข้าวเขา <laughs> ช่วย ชาวนาแล้วไม่เห็นเลย ยายล้างหน้าก่อน
อืม ครับผม
รอด
คือคุณยายบอกว่านายกใหม่ก็จะบอกว่าจะทำให้วัวมีราคาก็ไม่มีราคา
ไม่มีราคาไม่เห็นมีราคาเห็นจะลดลง
เออใช่คุณยาย มีแต่ลดลงลดลงเนาะ
เนาะเออ ว่าอาเกเพื่อนบ้านว่าโอ้ยอย่าเลี้ยงเลยมีตอนหนึ่งพันสองพันแล้วยังไงก็ยายเลี้ยงแล้ว
อืม ก็คือถ้าเราไม่มีเราก็ไม่เลี้ยงเด็ดขาด
ถ้าไม่มีก็ไม่เลี้ยงหรอกไม่ไม่มีราคา
ครับผม แต่พอพอว่ามันมีอยู่แล้วเลยจำเป็นต้องเลี้ยง
จ้ะ
และที่สำคัญก็คือมันเลี้ยงง่าย
อย่า
ง่ายจริงๆไหมคุณยายสายพันธุ์นี้เนี่ย
เออสายพันธุ์นี้ง่ายจ้ะ
ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไรด้วย
ไม่อะ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
อืม
จ้ะ
ล่าสุดที่เขามาซื้อนี่เขาซื้อตัวละเท่าไหร่ครับคุณยาย
เขาซื้อตัวละเท่าไหร่ตัวละ สามพันสองพัน
วัวขนาดไหนสองพันคุณยายชี้ให้ดูได้ไหม
ก็แม่แม่แม่เท่านี้นะนี่แม่เท่านี้นะนี่นี่นี่แม่นี่นี่ลูกมันขายแม่มันไปนี่ลูก
ตัวขนาดนี้เขาซื้อเท่าไหร่นะ
เขาซื้อ สามพันถ้าลูกด้วยก็ค่อยให้อีกสองพันก็เป็นห้าพันแม่ลูก
อืม
<laughs>
กี่ปีเลี้ยงกี่ปีได้ขนาดนี้
ไม่รู้เรื่องกี่ปีหลายปีแล้วนี่สามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีได้สามพันบาท
จ้า
ปีละหนึ่งพัน
จ้า
อืมน่าสงสารจริงๆเลยเนาะ
น่าสงสารแหละ
ซื้อคนซื้อก็ซื้อถูกกันไปเนาะ
อืมซื้อถูกขึ้นไปก็ว่าถามถาม พ่อค้าในห้อยว่าขึ้นไหมไม่ขึ้นดอกยายไปเฮงเฮงก็ลดลงอ๋อลดลงยังไงเยอะหนึ่งบาทบ่ยายว่า
อืม อืม
เห็นของเห็นของยายเยอะบ่ว่าลดลงเลยเลย
อ๋อ แต่ว่าวัวพันธุ์นี้คนมาดูเยอะมาก
ไม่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 ประกาศขายก็เขามามาดูถ้าประกาศขายก็เขามาดู
อ๋อ เขาชอบพันธุ์นี้ไหมครับหรือว่าไง
เขาก็ชอบเหมือนกัน
เขาชอบซื้อนะ
จ้ะเขาว่ามันไม่เขาถูกอีถูกมันเหมือนพันใหญ่ในพันใหญ่อย่างน้อยก็ต้องหมื่นกว่าแหละเออตัวละหมื่นกว่านะ
ครับผม อ๋อ ครับผม ตัวนี้มาตีราคาสามพันบาทเลย
จ้ะสามพันบาทสองพันบาทแหละ
ครับผม
ตัวเล็กๆเนี่ย
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับคุณยาย
ฮะ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
ไม่เนี่ย
ไม่เหนื่อย
ไม่เนี่ยก็อยู่กับงูอย่างนี้แหละทำให้เป็นเจ็บไข้ได้ป่วย